ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารัก นับที่ทุกท่าน ยินดี ต้อนรับ เข้าสู่ช่อง หวยเด่น16อีกแล้วนะ ซึ่ง เป็นแนวทาง 1 มีนาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ใบนี้ครับ เอกบ่าวไทยอ แบ่งปัน อดีตที่แล้วผ่าน อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม 71 72 71 72 แบ่งปัน2คู่ ก็ขอบคุณแนวทาง จริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ อ้วนโคราช ของที่บูนท่านผู้ชม ของที่บูนเนาะ 90127 90127 ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะ ท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ก็1,700นะ377 1,700นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทันดับล่าง เบ่งปันดับศูนย์ ดับศูนย์ ก็ แนวทางที่แล้วก็ดับ6นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน ดับศูนย์ ดับตัวเดียวศูนย์ ต่อไป ครับผมใบนี้ เด่นบลอ ก็แนวทางที่แล้ว34แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน01 01นะ แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน2ตัว สรุปแล้วผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน01ก็ ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ คงที่ล่าง คงที่ล่าง เบ่งปัน901 25 901 25เบ่งปัน6ตัว คงที่ อ้วนโคราชนะ อ้วนโคราช เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ก็แบ่งปันชุดเต็มล่าง นานา ก็ที่จริงก็ แบ่งปันหลายชุดนะท่านผู้ชม ก็อดีตที่แล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็อดีตที่แล้วผ่าน 0550แนวทางใหม่นี้ครับผมก็ แบ่งปันอีกแล้วนะ01 02 03 04 05 91 92 93 94 95 81 82 83 84 85 91 ทที71 72 73 74 75 61 62 63 64 65นะ ก็แบ่งปันรวม25ชุด เป็นแนวทาง ทีนี้ต่อไปนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง คัดคู่2ตัวล่างท่านผู้ชม สรุปแล้ว10หน่วย1 2นะ สรุปแล้วคัดเหลือ0 1 0 2 9 1 9 2 8 1 8 2 7 1 7 2 6 1 6 2นะ ขอบคุณมากครับนะข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน เหลือแค่10คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ หน่วยล่าง 0 2 7 9 0 2 7 9นะ4ตัว แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดเต็มล่าง 91 92 93 11 12 31 21 22 23นะ9ชุดนะ แบ่งปัน9ชุด แบ่งปัน9ชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ อ้วนโคราช แบ่งปัน2ตัว2ตัวตรอง3ตัวในแถวเดียวกันนะท่านผู้ชม เด่น5 6 7 8 5 9 6 9 7 9 8 9 5 0 6 0 7 0 8 0 5 1 6 1 7 1 8 1 5 2 6 2 7 2 8 2 5 3 6 3 7 3 8 3 5 4 6 4 7 4 8 4นะ ฝั่งขวามือก็กลับตัวนั่นเองนะท่านผู้ชม ก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยจริงๆนะท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ พัชมณ เบ่งปันล่าง7ตัวเดียว 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7นะ ท่านพัชมณเนาะ พัชมณเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ดั่งเม็ดทราย ชุดเต็ม <coughs> ทุกทีครับชุดเต็ม2ตัวล่าง 01 9181 7161 0292 8272 62 0393 8373 63 04 94 84 74 64 0595 8575 65 นะ ท่านก็แบ่งปันอย่างเรียวทันใจท่านผู้ชม ก็ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมเอ็กเซกถาแบ่งปันวิ่ง8ตัวเดียว81 85 82 51 52 88 วิน1 88 52นะเอ็กเซกถา เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แนวทางครบ110หน่วย8ตัวขาด2ตัว1 2 3 4 6 7 8 0ขาด59นะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอบคุณมากครับนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป ท่านใดที่สอบผ่านก็คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะยินดีด้วยยินดีด้วย สวัสดีครับ